ทุกคนวันนี้แอดจะพาไปดูตลาดต้นไม้จตุจักรกัน บอกเลยว่าต้นไม้เขามีเยอะมากเดินไปช็อปไปเพลินสุดๆ โดยเฉพาะที่แอดถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นกล้วยแดงอินโด ช้างเผือกบัวแดงหรือจะเป็นหงหลง โดยเฉพาะต้นบอนไซก็คือแบบน่ารักมากแอบแทบจะอดใจไม่ไหว นอกจากนี้ยังมีอีกหลายพันธุ์ให้เลือกอีกเพียบเลยนะ แบบแขวนทางเขาก็มีเหมือนกันเอาไว้แขวนสวยๆตกแต่งที่บ้านได้เลยสายน้องแคนตัสอย่างเราก็จัดไปเลยสิคะ คือน้องเขาน่ารักมากถ้าอยากจะเหมาให้หมดโซน10 บาททุกต้นบอกเลยว่าคุ้มสุดๆยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์แบบนี้จะเป็นดอกกุหลาบก็ดี หรือจะเป็นต้นไม้รูปหัวใจก็ตอบโจทย์เวอร์ซื้อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคนรักได้เลย คนรักมีปลื้มแน่ แม้แต่อุปกรณ์แต่งสวนก็มีเยอะไม่แพ้กันนะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้ลายน่ารักน่ารักรูปปั้นลายการ์ตูนรูปปั้นลายสัตว์ต่างๆ หรือจะเป็นงานฝีมือก็หิ้วกลับบ้านไปได้เลย บอกเลยว่าที่เนี่ยเขามีครบทุกอย่างจริงๆ ตอบโจทย์สายรักโลกอย่างเราเวอร์ ทางตลาดเขาเปิดทุกวันอังคารพุธพฤหัสที่ตลาดนัดจตุจักรนะ